รู้กันหรือเปล่าว่ากาแฟโรบัสต้าต้นแรกของประเทศไทย อยู่ที่อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลานี่เอง ว่ากันว่าตอนนี้ก็ยังอยู่นะ และที่สำคัญถ้าถึงตอนนี้ก็จะมีอายุราวๆ 117 ปีแล้วล่ะ โอ้โห น่าทึ่งแบบนี้ต้องไปดูให้เห็นกับตาแล้วล่ะครับ ออกจาก 3 จังหวัดชายแดนใต้มา เป็ดก็มุ่งหน้าไปบ้านห้วยบอนอำเภอสะบ้าย้อย แหล่งปลูกกาแฟโรบัสต้าแหล่งใหญ่ของภาคใต้เลยนะครับ ที่นี่เราได้พบกับบังเซงและพี่วิภา ซึ่งเป็นลูกหลานของผู้ที่นำเมล็ดกาแฟโรบัสต้าจากมาเลเซีย เข้ามาปลูกที่สะบ้าย้อยนี่แหละครับ พอเจอกันบังเซงแกก็โชว์การทำกาแฟโรบัสต้าให้เรากินเลย ต้องบอกว่ากาแฟโรบัสต้าของกลุ่มผลิตกาแฟโรบัสต้าบ้านห้วยบอนนี่เขาผสมข้าวเหนียวดำซึ่งเป็นพืชอัตลักษณ์ในพื้นที่ทำให้รสชาติออกมาดีกลมกล่อมจนได้รางวัลจากจังหวัดการันตีด้วยนะครับ แต่ไฮไลท์ของเราคือหลังจากนี้ต่างหากครับคุณผู้ชม ห่างจากโรงคั่วประมาณ 200 เมตร เป็นที่ปลูกกาแฟโรบัสต้าต้นแรกของประเทศไทย ซึ่งมีอายุมากกว่า 117 ปี และเมื่อมาถึงก็พบว่า โอ้โห ต้นใหญ่แล้วก็ดูผ่านเวลาและเรื่องราวมันเนิ่นนานมากๆเลยนะครับ ว่ากันว่าเมื่อประมาณปี 2438 นั้น นายตีหมุนสุหลงกุ ผู้เป็นนายฮ้อยของชาวสะบ้าย้อย ได้ต้อนวัวไปขายที่รัฐเปรักประเทศมาเลเซีย และขากลับก็ได้นำเมล็ดกาแฟโรบัสต้ามาปลูกไว้ที่ตำบลบ้านโหนดแห่งนี้ จนเริ่มแพร่กระจายไปเรื่อยๆ ทั่วทั้งภาคใต้ของไทย เรียกว่านี่คือผู้บุกเบิกกาแฟโรบัสต้าของไทยเลยก็ว่าได้นะครับ แต่อีกสายข่าวหนึ่งก็บอกว่าเมล็ดนี้มีที่มาจากอินโดนีเซีย โดยผู้นำเข้ามาก็คนเดียวกันนี่แหละ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคงต้องรอการพิสูจน์กันต่อไป แต่ประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือ เป็ดประสบความสำเร็จในการมาตามจุดประสงค์ที่วางไว้แล้วล่ะครับคุณผู้ชม แทบจะเป็นความสำเร็จแรกเลยมั้งในทริปนี้ ดีใจมาก ชาตินี้คงนอนตายตาหลับแล้วล่ะครับ เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่เราได้เห็นและเรื่องเล่าที่เราได้ฟังวันนี้นั้นทำให้เราได้รู้ว่า บางครั้งการเข้าไปสัมผัสเรื่องราวต้นน้ำของวงการกาแฟ ก็จะได้มาซึ่งมิตรภาพดีๆ กลับมาเป็นของแถม เช่นที่พี่วิภา บังเซน และชาวบ้านบ้านหนองบอนทำอาหารเลี้ยงเราจนอิ่มหนำสำราญ ก่อนจะกล่าวคำลากันนั่นเองครับ